สวัสดีครับน้องนิรินสวัสดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะไหว้สวยๆสวัสดีค่ะก้มหัวด้วยสวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วครับตามสัญญาครับที่ผมบอกว่าผมจะมาไลฟ์สดไอเทม สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตาดีตาบอด คนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็สามารถใช้สิ่งนี้ทดแทนในการทำกิจกรรมกับลูกๆได้นะครับ มันก็คือ Talking Pen นะครับตัวนี้นะครับ Talking Pen อันนี้ถือ Talking Pen ด้วยลูก Talking Pen ก็คือปากกาพูดได้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือใต้ปากกาเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ลืมบอกไปว่าอันนี้มันเป็นของ MIS Miss นะครับหาซื้อได้ตาม C1 Book Center นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ ซึ่งปากกาตัวนี้อัจฉริยะก็คือมันสามารถพูดได้นะครับก็คือคนตาบอดเนี่ย ใช้ได้ดี ทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจิ้มตรงไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นอะไรมันจะบอกหมดเลยนะครับผม นิทานมันก็อ่านให้ฟังได้นะครับวันนี้ก็ จะมา เขาเรียกว่าอะไรมาป้ายยาทุกคน ที่สนใจนะครับตัวปากกานี่ก็ราคาสูงพอสมควรนะครับแต่มันแลกมากับ ความคุ้มค่าที่มันให้มานะครับวันนี้เอาน้องนิรินมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับว่าเป็นของเขานะครับนั่งดีๆลูก นั่งอย่างนี้ เพราะเป็นของน้องนะครับผมซื้อให้น้องนะครับพอดีไปเจองาน book fair ที่เซ็นทรัล แอร์พอร์ตนะครับแล้วไปเจอก็เป็นความใฝ่ฝันที่ผมอยากได้มานานแล้วอันนี้รูปอะไรลูกรูปอะไรคะ รูปอะไรคะเนี่ย
รูปแมว
รูปหมา
รูปหมา
รูปหมาค่ะอย่าเพิ่งเปิดลูกอย่าเพิ่งเปิด อันนี้นะครับ Talking Pen ตัวเนี้ย มันอยู่ได้10ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ชาร์จ 1-2 ชั่วโมงนะครับใช้ USB ในการชาร์จปุ่มมันก็ถ้าคนตาบอดซื้อมานะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด1 2 3 4มี1 2 3 4 4ปุ่มนะครับ ปุ่มล่างสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับกดค้างไว้5วินะครับ กดค้างไว้5วิเป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็เป็นปุ่มทวนโหมดที่เราอยู่นะครับปุ่มต่อไปก็จะเป็น volume down volume up แล้วก็เปิดเพลงนะครับในนี้มีเพลงด้วยนะ มีเพลงด้วยถ้าเกิดว่าเราไปไหนแล้วพกปากกาด้ามนี้ไปเนี่ยไม่ต้องเอาหนังสือไปเกิดว่าเราเอ๊ะแล้วมันกลัวว่าเกะกะ เอาปากกาด้ามนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้น้องลินฟังน้องลินเปิดสิลูก
เปิดค่ะ
เปิดเลยค่ะ กดเปิดเลยลูกไม่ใช่ปุ่มนี้ลูก กดค้างไว้ปล่อยเลยปล่อยเลย มันมาแล้วนะครับ มันจะพูด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
ระดับเสียงจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ6ระดับนะครับเบาเสียงได้นะครับแล้วเราอยู่ที่ไหนเราสามารถเช็คโหมดได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับโดยการกดปุ่มนี้ปุ่มล่างสุด นะครับ
Noisy Trumpty. ทรัมตี้ ช้างน้อยเสียงดัง
อันนี้คือเขาอ่านทรัมตี้ช้างน้อยเสียงดังเอาไว้นะครับเป็นนิทานนะครับซึ่ง ผมจะบอกให้ว่าปากกาตัวเนี้ยโต๊ะที่วางอยู่ด้านหน้านี่คือโต๊ะญี่ปุ่นเหมือนของทุกคนทั่วไปนะครับแต่ว่าบนเนี้ยมันจะมีเพลงมีหนังสือกอไก่ขอไข่ให้ลูกๆได้จิ้มตามจินตนาการของแกนะครับถ้าแกถึงวัยที่จิ้มได้น้องนิรินลองจิ้มเล่นสิลูก นี่มันจะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ใช้ตอนนี้ 19 30 19 30 now สำคัญต่อเวลา
ช่างมันช่างมันน้องลองจิ้มสิลองจิ้มสิลูก
V.
นี่เห็นไหม จิ้มได้ มันก็จะมีนิทานมีเพลงมีอะไรบนโต๊ะนี้นะครับมีโหมดอังกฤษมี
Do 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 do.
หน้า มีโหมดภาษาไทยมีอะไรเราเปลี่ยนภาษาได้นะครับน่าเห็นไหม จิ้มเลยลูกจิ้มเล่นเลย นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ เดี๋ยวขอโทษป้าขอโทษลูกป้าเปลี่ยนให้น้องก่อนเรามาเปลี่ยนโหมดนี่ผมทำเป็นสติ๊กเกอร์เอาไว้นะครับในการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับใช้สกอตเทปแปะ อันนี้น่าจะเป็น volume เป็น speed นะครับแล้วก็เป็นเปลี่ยนภาษา เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวไปจิ้มก่อนไปจิ้มเปลี่ยนโหมดบนสุดซ้ายของโต๊ะนะครับไม่ pan ไปเนาะ สตาร์ทก่อน
Start.
ทีเนี้ยโหมดที่เราจิ้มไปเมื่อกี้มันก็เป็นโหมดที่อยู่ในโต๊ะญี่ปุ่นนี้ทั้งหมดแล้วนะครับลองจิ้มดูลูก
Songs for kids. Start.
Song for Kids นะครับด้านซ้าย
Pig.
หมู แน่เห็นไหม จิ้มอีกลูก นี่มีตัวโน้ตให้เล่นด้วย จิ้มอีกด้านขวาก็จะเป็นนิทานอีสป50เรื่องนะครับอ่ะน้องลองจิ้มนิทานสิลูก
X-ray. The dog and his สุนัขกับเงา
นี่มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ
สุนัขตัวหนึ่งมีนิสัยขี้ขโมย
แป๊บหนึ่งลูก
วันหนึ่ง
ฟังก่อน
มันเดินไปในตลาดและพบกับเนื้อชิ้นใหญ่วางอยู่ มันจึงคาบเนื้อชิ้นนั้นแล้ววิ่งหนีออกมายังสะพานข้ามแม่น้ำ เมื่อมาถึงกลางสะพาน มันก็ชะโงกหน้ามองลงไปในลำธาร พลันเห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าที่มันขโมยมา
นี่มันก็จะอ่านนิทานให้เราฟังเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบ
จึงคิดในใจว่า โอ้โห ทำไมเจ้าสุนัขตัวนั้นถึงมีเน นื้อชิ้นใหญ่กว่าข้าเสียอีก ด้วยความโลภอยากได้เนื้อชิ้นนั้น มันจึงอ้าปากเห่าสุนัขตัวนั้นเพื่อหวังจะแย่งเอาเนื้อชิ้นที่ใหญ่กว่ามาเป็นของตน ทันใดนั้นเอง เมื่อมันอ้าปากเนื้อที่คาบอยู่ก็ตกลงไปในน้ำ ซึ่งกว่าจะรู้ว่าสุนัขกับเนื้อชิ้นนั้นเป็นเงาของตัวเองในน้ำก็สายเกินไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
จบแล้ว ทีนี้ลองฟังเพลงลูกจิ้มฟังเพลงจิ้มตรงไหนคะด้านซ้ายใช่ไหม
โลภมากลาภหาย
V.
อันนี้เป็นอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษลูก
Umbrella.
ล่มนี่มันจะ มีคำศัพท์2ภาษานะครับซึ่งปากกาตัวนี้มันไม่ใช่ว่าจะอ่านได้แค่2ภาษานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงลูก ปากกาตัวนี้อ่านได้ถึง3ภาษานะครับจีนไทยอังกฤษนะครับผมซึ่งถ้าลูกๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่จิ้มเนี่ยอ่ะอย่างน้องนิลินเอามือผมไปจิ้ม
Happy birthday.
Happy Birthday นะครับเขาก็จะเล่น นี่ มันก็จะเล่น Happy Birthday ให้ฟังนะครับ เย้ ลองฟังเพลงด้านซ้ายลูกลองฟังเพลงด้านซ้ายบ้าง นะ ก็มีเพลงนะครับมีเพลงที่เด็กๆชอบฟังนะครับมีหลายเพลงด้วยกันนะครับ ซึ่ง
Incy Wincy Spider climbed up the water spout.
ในตัวปากกา เนี่ยก็มีนะครับ
Down came the
อ่ะ stop ก่อน
U.
อ่ะ ในตัวปากกาก็มีนะครับซึ่งบนโต๊ะนี่มีอีกหลายอย่างให้เล่นนะครับแต่ที่ผมจะ มาบอกวันนี้ก็คือหนังสือครับปากกาตัวนี้ใช้กับหนังสือซึ่งเป็นหนังสือของ MIS เหมือนกันนะครับมีสัญลักษณ์ตัวอะไรนะเจ๊ ที่เวลา เจ๊ คุณแม่เขาไม่อยู่แล้วนะครับมันเป็นหนังสือที่มีสัญลักษณ์แบบว่าสามารถจิ้มกับปากกา Talking Pen ตัวนี้ได้นะครับมันก็จะอ่านได้นะครับเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับอยากจะอ่านนิทานให้ลูกๆฟังที่โต๊ะมันเบื่อละเล่นบนโต๊ะมันเบื่อละมันมีเนี่ย
S.
Pig. Happy birthday.
Queen.
ราชินี สมมติเราเล่นเบื่อละ บนโต๊ะนี่ไม่รู้จะเล่นอะไรละเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนไปแล้วเบื่อไปแล้วเราก็สามารถหยิบหนังสือที่เขาให้มาในชุดเนี่ย มาอ่านให้ลูกๆฟังได้นะครับเดี๋ยวผมเอาหนังสือมาให้ดูเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะลูก เอาน้องนรินจับปากกาไว้ก่อนลูก หนังสือนี้ผมจะรวมไว้นะครับซึ่งมันมีนิทานอยู่หลายเลเวลนะครับมันคือในชุดเนี่ยเขาจะประกอบมา48เล่มนะครับมีกอไก่แบบฝึกหัดภาษาไทย1 2 3 4ภาษาอังกฤษเล่มแรกของหนู1 2 3 4การผันวรรณยุกต์การอะไรมีหมดเลยนะครับภาษาไทย อังกฤษแล้วก็3ภาษานะครับมีไดโนเสารัสไดโนเสารัสอะไรก็มีเยอะแยะนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กๆถึงวัยอันควรก็ จ้ะ เด็กๆถึงวัยอันควรก็สามารถ หยิบมาอ่านได้นะครับหนังสือ นี่นะครับอันนี้คือนิทานที่เราสามารถอ่านได้เวลแรกนะครับนิทาน6เรื่องซึ่งเราสามารถไปซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ สมมติว่าผม
ปีเตอร์แพน
เรื่องนี้เป็นปีเตอร์แพนอาจจะอ่านแล้วก็สามารถอ่านได้
Peter Pan.
ไม่เอาเนาะไม่เอาปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพน
ไม่เอาไปปีเตอร์ แพนไป
Peter Pan.
ลงปีเตอร์แพนลงก่อนอันนี้อะไรคะ
หนูน้อยหมวกแดง
นี่ หนูน้อยหมวกแดง
Little Red Riding Hood.
อยากอ่านไหมถ้าอยากอ่านเดี๋ยวเราค่อยเปิดเข้าไปนะครับมีหลายเรื่อง เดี๋ยวผมให้ดูก่อน
ลูกหมูสามตัว
ลูกหมู3 ตัว
The Three Little Pigs.
จิ้มที่หน้าหนังสือนะครับ
ลูกเป็ดขี้เร
ลูกเป็ดขี้เหร่
The Ugly Duckling.
พินอคคิโอ
พิโอนคิโอ
Pinocchio.
นี่เราอ่านโกดิล็อกกันดีกว่าลูก เราอ่านโกดิล็อกกันดีกว่าเนาะ อันนี้เก็บก่อนนี่อะไรเนี่ย
ฝึกออกเสียง
อ๋อมันเป็นไอ้นั่นครับมันเป็นการ์ดครับ เขามี การ์ดอย่างนี้ด้วยทุกคน
ฝึกออกเสียง
มันมีการ์ดอย่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนการ์ดนี่ลูกยังเล่นไม่ได้ เรามาอ่าน Goldilocks กันเราดูซิโกดิล็อก
โกดิล็อกกับหมีสามตัว
Goldilocks and the Three Bears.
Goldilocks and the Three Bear ก็คือ Goldilocks กับหมี3ตัวนั่นเองน้องนิรินอยากฟังไหมลูก อยากฟังค่ะ มาเดี๋ยวป้าจะอ่านให้ฟังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ใช้ได้นะครับแล้วก็เปิดหนังสือเข้าไป หน้าแรกนะครับเนี่ยโกดิล็อกเดี๋ยวผมดูกันว่าผมเปิดถูกไหม
โกดิล็อกกับโกดิล็อกกับหมีสามตัว
ซึ่งในหนังสือนี่ก็จะมี2ฝั่งนะครับจิ้มได้ทั้งไทยและอังกฤษแล้วก็มันจะมีรูปภาพตอนนี้มันก็อาจจะเป็นการแนะนำตัวละครนะครับจิ้มดู อันนี้ลองจิ้มลูกน้องอย่าจิ้มตัวไหนจิ้ม จิ้มเลยลูก
Oh! Oh!
เป็นรูปภาพนะครับที่จิ้มแล้วมันเจอมีเสียงเนี่ยคือรูปภาพทั้งหมดนะครับที่เขามี
Oh!
นี่อะไร
Oh!
จิ้มอีกลูก นี่เสียงบ้าน เสียงโต๊ะ จิ้มจิ้มจิ้มลูกจานดิลูก จิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มมีอะไรคะ
Oh.
นี่คุณพ่อเห็นไหมมีคุณพ่อหมี คุณแม่ โกดิล็อก
Oh!
พอเราได้อย่างนี้แล้วเราจะอ่านให้ลูกใช่ไหมครับแล้วก็เปิดมา คนตาบอดจิ้มมั่วได้เลยครับเพราะว่าถ้าไม่เจอเนื้อเรื่องเราก็จิ้มไปได้เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองจิ้มให้ดูอันนี้ปล่อยกันลูก ไม่เจอไม่เจอ เห็นไหมไม่เจอ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นี่พอเราเจอเราก็อ่านเริ่มอ่าน
มีเด็กหญิงตัวเล็กหน้าตาน่ารักคนหนึ่งชื่อว่าโกดีล็อก ทุกคนเรียกเธอด้วยชื่อนี้ เพราะเธอมีผมสีทองเงางามดั่งทองคำ โกดีล็อกอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ในบ้านหลังเล็กๆ ใกล้ชายป่า แม่ของเธอมักเตือนอยู่เสมอว่า ไม่ให้เข้าไปเที่ยวเล่นในป่าตามลำพัง เพราะมันอันตรายมาก
อ่ะพอลูกฟังหนังสือฟังเนื้อเรื่องเสร็จแล้วเขาก็อาจจะเจอภาพเจออะไรแล้วเขาอยากจิ้มอันนี้เรียนจิ้มเลยค่ะลูก อยากจิ้มอะไร นี่โกลดิล็อกเห็นไหมลูก นี่โกลดิล็อก นี่อะไร นี่คุณพ่อ มีรูปอะไรอีกลูก มีคุณแม่ด้วยเห็นไหม นี่มีเสียงกินด้วย ถ้าเราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถนะครับอ่ะปล่อยก่อนค่ะลูก ถ้าเราสามารถจะอ่านเป็นอังกฤษก็ จิ้มข้างบนเมื่อกี้เป็นภาษาไทย
กาละครั้ง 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 กาละครั้งกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ใกล้ๆก็จะเป็นอังกฤษนะครับเดี๋ยวดูให้
กาละครั้ง
เนี่ยจิ้ม มั่วนี่เห็นไหม
Once upon a time,
กาละครั้งหนึ่งนานมา
Once upon a time,
อังกฤษ
there was a pretty little girl called Goldilocks. She was called Goldilocks because she has got shiny golden hair.
แป๊บนึงลูก นี่อ่านอย่างนี้ก็ได้นะครับต่อไป
Goldilocks lived with her parents in a small house near the forest.
หน้าต่อไป เมื่อกี้เราฟังแล้ว เนาะ เราก็ลองจิ้มดูทั้งสองฝั่งนะครับ ว่ามีฝั่งไหน
Her mother always warned her.
เนื้อเรื่องนะครับ
โกลดีล็อกเป็นเด็กหญิงช่างสงสัย
นี่ ฝั่งซ้ายเห็นไหม
วันหนึ่ง เธอได้แอบเข้าไปเที่ยวเล่นในป่า โดยไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของแม่ ตลอดทางเดินเข้าไปในป่า โกลดีล็อกเห็นดอกไม้แสนสวยนานาชนิด เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก โอ้โห ดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย ฉันเก็บดอกไม้พวกนี้ไปให้คุณแม่สักช่อดีกว่า คุณแม่จะต้องชอบใจมากแน่ๆ เธอพูดกับตัวเอง
แป๊บหนึ่งลูก ทีนี้หนูเห็นภาพอะไรหนูอยากจิ้มหนูอยากจิ้มจิ้มเลยเพราะหนูฟังเนื้อเรื่องเสร็จแล้วจิ้มเลยค่ะจิ้มตรงนี้ จิ้มดีๆลูก นี่คือบรรยากาศในป่าอาจจะมีเพลงประกอบนะครับ ด้านซ้าย มีอะไรไหม มีอะไรครับลูก
Uh-oh.
นี่เห็นไหม ดอกไม้
Uh-oh.
รูปโกลดิล็อกรูปอะไรนะครับ ทีนี้เราถ้าเราจะอ่านต่อก็เปิดหน้าต่อไปเรื่อยๆจิ้มมั่วได้เลยครับคนตาบอดจิ้มได้คนตาดีดูภาพ
Uh-oh. Oh no!
น่ะอันนี้คือมันจะหลงทางละอ่ะเราไปดูเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่าลูกจิ้มก่อน
โกลดีล็อกเพลิดเพลินกับการเลือกเก็บดอกไม้ เธอไม่รู้ตัวเลยว่า ตนเองได้เดินหลงทางเข้ามาในป่าลึก และมีเส้นทางคดเคี้ยวมากมาย แล้วตอนนี้เธอจะกลับบ้านอย่างไรกันล่ะ
น่ะ นี่มีดนตรีประกอบด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็มันมีหลายเล่มนะครับมันมีหลายเรื่อง มีหลายเราสามารถไปซื้อเพิ่มเติมเพื่อมาอัปเดตปากกาได้นะครับเพราะว่าเขาทำมาประมาณ 11,000 กว่าเล่มแล้วมั้งนะครับที่ทำให้เด็กๆหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นผมก็จำข้อมูลไม่ได้ละอ่ะนะครับต่อไปการฟังเพลงในปากกานะครับนิรินจ๋าเปิดเพลงในปากกาให้ป้าฟังหน่อยลูก ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ค่ะ
Baby Bear.
เปิดเพลงในปากกาก่อน เปิดข้างบนนี้ เนี่ยครับแล้วเราก็สามารถเลือกเพลงได้เบาเสียงถ้ากด ตัวเบาเสียงเร่งเสียงดังขึ้น
จ้ำจี้ผล
มันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเพลงให้นะครับเห็นไหม
ไม้
อยากฟังเพลงอะไรลูก เพลงเด็กๆอะครับ ฟังได้นะครับ พกปากกาด้ามเดียวไปไม่ต้องกลัวว่าลูกจะเหงานะครับเราก็เปิดเพลงให้แกฟังได้เห็นไหม
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง
แม่
น้องนิรินร้องเพลงนี้กับป้าดีกว่าลูกเดี๋ยวป้าเลือกให้ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกัน
จ้ำจี้ผลไม้
ผลไม้
แตงไทยแตง
เอาผักเอาผักดีกว่า นะครับเปิดเพลงเลือกเพลงฟังได้นะครับ
จ้ำจี้มะเขือเปราะ
เปาะ
กระเทาะหน้าแว่น
กระเทาะหน้าไว้ลองได้ไหมลูกเพลงนี้
พายเรืออบแอ่น
ไม่ได้
เรือแท่นโต๊ะ
เปลี่ยน นะครับมันมีอยู่เยอะนะครับ แล้วก็
จีจอเจี๊ยบมาลงมาเลียบ
เนี่ยเพลงที่เราเคยได้ยินทั้งนั้นเลยนะครับมาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
ป๊าป๊าเปลี่ยนหน่อย
เปลี่ยนอะไรคะ
เปลี่ยน
ตะล็อกต๊อก
ป๊อกแตกเอ้า มาทำไม
เปลี่ยนหน่อย
ทำไม มาซื้อดอกไม้
มาซื้อดอกไม้ลูก
เปลี่ยนหน่อย
ดอกอะไร
เปลี่ยนอะไรลูก
เปลี่ยน
ดอกโกลดิล็อกกับหมีสามตัว
ทีนี้
Goldilocks and Baby Bear.
กลับมาบนโต๊ะนะครับแล้วก็มาสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับนี่
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
Start.
สตาร์ทนะครับ จิ้มเลยลูก นี่ปล่อยให้เขาจิ้ม ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับว่ามันมีหลายโหมดนะครับหนังสือก็มีอยู่หลายเล่มนะครับ
Pig.
หมู หนังสือก็มีให้เลือกอยู่หลายเล่มนะครับ มีทุกโหมดเลยนะครับ
Van.
ตั้งแต่ง่ายจนถึงยากนะครับ
X-ray.
คือลูกๆอ่านหนังสือ48เล่มเนี่ยผมคิดว่าถ้าการอ่านปีละ
Whale.
12เล่มนะ ผมว่า4ปีครับกว่าจะหมดอ่ะ แล้วพวกผมก็จะซื้อเข้ามาให้แกใหม่เรื่อยๆนะครับผม
X-ray. The Goose and the Golden Eggs.
แกจะฟังนิทาน
There was once a poor man who kept a goose for eggs.
นะครับนี่แกก็สามารถจิ้มได้นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวป้าปิดก่อนลูก
แล้วพบ
กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้ผมจะบอกเพิ่มเติมนะครับว่า ในชุดนี้เขาจะประกอบไปด้วยสติกเกอร์อีก600กว่าดวงนะครับซึ่งเป็นสติกเกอร์อัดเสียงเราสามารถบันทึกเสียงเรายาวที่สุดเท่าไหนก็ได้แล้วไปแปะไว้ตามจุดต่างๆถ้าลูกเอาปากกาไปชี้มันก็จะเป็นเสียงของพวกเรานะครับที่เราอัดเข้าไปหรืออาจจะเป็นเสียงของแกนะครับเป็นสติกเกอร์ดวงวงกลมเล็กๆนะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ลองหาซื้อเล่นกันดูนะครับ C1 Book Center มีขายนะครับ MIS นะครับผม MIS นะครับอ่ะ <coughs> เดี๋ยวจะลากล้องละลูกเดี๋ยวจะลากล้องละ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเร็วๆนี้อาจจะมา ป้ายยาทุกคนเกี่ยวกับ Spender Network นะครับทุกคนติดตามเอาไว้นะครับ ถ้ามีเวลาผมจะมา ป้ายยาเผื่อว่าทุกคนที่สนใจในวงการวิทยุสื่อสารสนใจนะครับเพราะผมศึกษาละเอียดแล้วล่ะ เท่าที่คนตาบอดสามารถใช้ได้นะครับศึกษาละเอียดยิบ ถามว่าเอาเมนูที่ใช้ได้แล้วก็จำเป็นนะครับ เมนูไหนที่ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปศึกษามันนะครับเดี๋ยวจะเอามาไอ้นี่ก่อนจะเอามาป้ายยาทุกคนเผื่อจะได้มาเป็นหนึ่งในเครือข่ายร่วมกันนะครับเผื่อมีหลายๆสถานีไฟดับน้ำรั่ว ช่วยกันนะครับแจ้งข่าวแจ้งอะไรนะครับโอเคอันนี้ลินจ๋าบ๊ายบายก่อนลูกจะไปละบ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มหวานให้กล้องก่อน <laughs> สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเคนะครับน้องนิรินนะครับน่ารักที่สุดนะ หนูลุกก่อนลูกอึ๊บ อ่ะไปรอป้าอยู่ข้างหลังเดี๋ยวป้าเก็บหนังสือก่อน อึ๊บตึงโอเค เก่งมากลูก <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมาป้ายยาเรื่องปากกาพูดได้นะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับน่าจะเป็น Spender Network หรือว่าน่าจะเป็นอะไรนี่แหละนะครับเร็วๆนี้นะครับผม โชคดีนะครับไปแล้วครับ
หนึ่งผู้พาเข้ามาเผยสักพุกเผยปิดแขนสลับเชิญเชิญแสดงแสงแฟลชแชร์เสร็จสิ้น